แต่สัมผัสหน้าจอไม่ลื่นไหลช้ามากอืดมากแก้ได้ ไปดูกันเลยครับ ขั้นตอนแรกให้เราไปที่ Play Store แล้วพิมพ์ในช่องค้นหาตามนี้ Touch Screen Calibration เมื่อได้ตามนี้แล้วกดติดตั้ง ติดตั้งเสร็จแล้วกดเปิด กดอนุญาต กด Start ในหน้าแรกเขาจะบอกวิธีการตรวจเช็คหน้าจอของเรา ในที่นี้เราจะไม่ได้มาทำการตรวจเช็ค แต่เราจะมาทำการซ่อมอาการที่ครูหนึ่งบอกไว้ก็คือ ทัชช้าทัชรัวหรือว่าสัมผัสยากๆเนี่ยให้มันลื่นขึ้นทันที วิธีให้ทำดังต่อไปนี้ ให้เราไปที่ Touch Screen Calibration ตัวนี้ครับ แล้วให้เราทำตามที่เขากำหนดทั้งหมดเลย ในขั้นตอนแรกหน้านี้นะครับ เขาจะให้เราแตะไปที่หน้าจอ เราก็แตะไปตามนี้เลยครับ แตะหนึ่งที เขาจะทำการซ่อมแซมหรือแก้ไขปัญหาอาการทัชสกรีนของเรานะครับ ขั้นตอนที่2ครับ เขาจะให้เราแตะหน้าจอ2ครั้งติดกันครับ เราก็แตะไปครับ ในขั้นตอนนี้เหมือนกันเลยครับ เขาจะทำการซ่อมแซมให้เรานะครับ อันที่2นะครับ ตัวต่อมาครับ เขาจะให้เราแตะที่หน้าจอค้างไว้2วิ แล้วก็ปล่อยครับ เขาก็จะทำการซ่อมแซมเหมือนกันครับ ขึ้นมาอย่างนี้แล้วนะครับ ตัวต่อมา เขาจะให้เราเลื่อนหน้าจอจากขวาไปซ้ายและจากซ้ายไปขวาแบบนี้ แล้วก็ซ้ายไปขวาแบบนี้ครับ แล้วก็ปล่อย เขาก็จะทำการซ่อมแซมอีกครับ เราก็รอครับ มาถึงขั้นตอนนี้นะครับ เขาจะให้เรานิ้ว2นิ้ว แตะไปที่จอแล้วลากมารวมกัน แบบนี้ครับ เขาจะทำการซ่อมแซมให้เรานะครับ เราใช้นิ้วลากจากมุมนี้กับมุมนี้นะครับ ขั้นตอนต่อมาครับ เขาจะให้เราแยก2นิ้วออกครับ เหมือนกับเวลาเราถ่างขยายรูปภาพของเรานะครับ แยกแบบนี้ครับ เขาก็ทำการซ่อมแซมให้เรานะครับ จริงๆแล้วการซ่อมแซมที่ดีที่สุดนะครับ มันจะต้องขึ้นเป็น 100% นะครับ เมื่อเสร็จแล้วนะครับ กดโอเค เมื่อได้ตามนี้แล้วถือว่าเสร็จกระบวนการซ่อมแซมหน้าจอของเราเป็นที่เรียบร้อยแล้วครับ เราก็ไปทดสอบการใช้งานจริงของเราได้เลยนะครับ การซ่อมแซมในที่นี้ที่ครูหนึ่งพาพวกเรามาใช้แอปตัวนี้ทำนะครับ ก็คือเป็นการปรับจูนให้หน้าจอของเรานะครับ มีทัชที่มันตรงขึ้นแม่นขึ้น แล้วก็ลื่นไหลมากยิ่งขึ้นนะครับ ดังนั้นเนี่ยเราจะต้องให้การปรับจูนทั้งหมดเนี่ยมันครบ 100% นะครับ ในที่นี้เห็นไหมครับ ของครูหนึ่งเนี่ยมันแค่ 99% เอง ดังนั้นเนี่ยเราก็ต้องมา calibrate ใหม่อีกครั้งหนึ่ง ดังนั้นวิธีการ calibrate แนะนำให้เราทำแบบนี้ครับ กดขีด ของเรานะครับ แล้วปัดแอปทั้งหมดออกไปก่อนนะครับ แล้วทีนี้เราก็กลับไปที่แอปตัวนี้อีกทีหนึ่งครับ กดเข้าไป แอปตัวนี้เป็นแอปฟรีนะครับ ดังนั้นอาจจะมีโฆษณาสอดแทรกเป็นบางช่วงนะครับ เราก็กดข้ามได้นะครับ ไม่เป็นไร ตรงนั้นเราก็ใช้ไปก่อนนะครับ ตรงนี้เหมือนเดิมเลยครับ การที่เราเข้ามาในแอปปุ๊บนะครับ เราก็กด Start นะครับ แล้วเราก็มาที่ Touch Screen Calibration แล้วให้พวกเราไปเริ่มทำการตั้งค่าปรับจูนหน้าจอของเราอีกครั้งหนึ่งเหมือนกับที่ครูหนึ่งแนะนำข้างต้นทั้งหมดเลยนะครับ ก็ทำตามของเขาไปนะครับ ทีละขั้นทีละขั้นไปนะครับ พอทำเสร็จปุ๊บหลังจากนี้แล้วครูหนึ่งแนะนำให้เรากดปัดทั้งหมดออกเลย แล้วก็เอาแอปตัวนี้ออกไปเลยนะครับ ไม่ต้องเอาไว้ที่เครื่อง วิธีการเอาออกให้ทำแบบนี้ กดค้างไว้ที่ตัวแอป กดเลือกข้อมูลแอป แล้วไปที่จัดเก็บข้อมูลเครื่องนะครับ ในที่นี้ของครูหนึ่งเป็นพื้นที่จัดเก็บ ให้เรามาที่ Cache ครับ Cache อยู่ตรงนี้ กดล้าง Cache แล้วกดล้างข้อมูล กดตกลง กดย้อนออกไปครับ แล้วก็ถอนการติดตั้งแอปนี้ออกไปเลยครับ กดตกลง แค่นี้เองครับ เวลาที่ทัชเรามีปัญหาปุ๊บเราค่อยโหลดมาติดตั้ง แล้วก็ทำการแก้ไขอย่างที่ครูหนึ่งบอกมาทั้งหมด แล้วเวลาเราใช้เสร็จเราก็ลบออกไปครับ มันจะได้ไม่เต็มเครื่องเรา เพียงแค่นี้เราก็กลับมาสัมผัสได้ลื่นไหลมากยิ่งขึ้นแล้ว พบกันใหม่ในคลิปต่อไปนะครับ ครูหนึ่งสอนดี
และยังมีเคล็ดลับและเทคนิคดีๆอีกมากมาย เลือกดูได้ที่ playlist ที่ช่องครูหนึ่งสอนดีได้เลยนะครับ ที่สำคัญอย่าลืมแชร์ออกไปแบ่งปันให้กับเพื่อนๆกันด้วยนะครับ จะได้เกิดประโยชน์กับเพื่อนๆร่วมกัน พบกันใหม่ในคลิปต่อไปนะครับ ครูหนึ่งสอนดี สวัสดีครับ